เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและการรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2565 ค่ะ นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2565 จังหวัดพะเยาค่ะภายใต้แนวคิด 90 พรรษาแม่ของแผ่นดินร้อยความรักรวมดวงใจประชาไทยร่มเย็นที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีโคมคำพระอารามหลวงอำเภอเมืองพะเยาเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีนายชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการและสมาชิกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 9 อำเภอเข้าร่วมงานกว่า 300 คนค่ะ
กิจกรรมในงานนะครับก็ประกอบไปด้วยพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดพะเยาแก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินการมอบพระฉายาลักษณ์พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแก่หมู่บ้านต้นแบบกองทุนแม่ของแผ่นดินการมอบโล่เกียรติคุณของหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดพิธีปล่อยขบวนรถแห่เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินและการจัดนิทรรศการการแสดงผลงานการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดของจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ